สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษ ทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ อุณหภูมิลดฮวบอีก บนยอดภูต่ำสุด 14 องศาเซลเซียส หยุดยาวเทศกาลปีใหม่วันแรก นักท่องเที่ยวกว่า 3,000 คน แห่ขึ้นสัมผัสอากาศหนาวบนผามออีแดงคึกคัก อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารงดเก็บค่าธรรมเนียม เป็นของขวัญปีใหม่ในวันที่ 31 ธันวาคม 2565 และวันที่ 1 มกราคม 2566 ค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 30 ธันวาคม 2565 ค่ะ สถานีอุตุนิยมวิทยาศรีสะเกษรายงานสภาพอากาศมาว่า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงปกคลุมประเทศไทย ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง บนเทือกเขาพนมดงรักชายแดนไทยกัมพูชาด้านเขาพระวิหาร อากาศเย็นถึงหนาวบนจุดชมวิวผามออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ อุณหภูมิลดลงเหลือ 14 องศาเซลเซียส หยุดยาวเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันแรก นักท่องเที่ยวกว่า 3,000 คน แห่ขึ้นชมทิวทัศน์สัมผัสอากาศที่หนาวเย็น ชมตะวันขึ้นสามแผ่นดิน ชมภาพแกะสลักนูนต่ำ สถูปคู่ และปราสาทดนตวน ซึ่งเป็นภาพประวัติศาสตร์โบราณสถานที่ทรงคุณค่า นายวีรชัย กำลังงาม หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารเปิดเผยค่ะว่า เป็นโอกาสที่ดีเนื่องจากช่วงนี้อากาศกลับมาหนาวเย็น ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอเชิญนักท่องเที่ยวมาชมทิวทัศน์ตะวันขึ้นสามแผ่นดิน สัมผัสอากาศที่หนาวเย็น บนจุดชมวิวผามออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร งดเก็บค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานในวันที่ 31 ธันวาคม 2565 และวันที่ 1 มกราคม 2566 เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่แก่นักท่องเที่ยว ให้ได้เที่ยวอย่างมีความสุขค่ะ